ดี กำนันบุญธรรมได้แต้ม
บล็อกดีครับลูกนี้แอดมินตะ
เจ๊เพ็ญได้แต้ม สองที่พร้อม เริ่ม 0-0 กำนันได้แต้ม 1-0 กำนันบุญธรรมได้แต้ม
สวัสดีครับนี่คือรอบ8ทีมสุดท้ายพบกันระหว่างทีมเจ๊เพ็ญผักดองพบกับทีม
0-2
กำนันบุญธรรม
กำนันบุญธรรมได้แต้ม
ไอ้ตั้ม เจ้าบ่ปิดเพลงดิ ปิดเพลงนะ
3-0 เจ๊เพ็ญได้แต้ม 1-3
1-3ครับเซตที่1โอ้เสียเปาเปิดอยู่ครับมาไงเจ้าแอดมินตะ
เจ๊เพ็ญได้แต้ม
ฝั่งตรงข้ามทีมกำนันนะครับประกอบไปด้วยผู้เล่นหน้าขวา เจ้าตะ ทางหลวงนะครับ เสิร์ฟโดยเสียเปา ส่วนตัว
3-2
ยกหน้าซ้าย เจ้าต้อมลีโอ ตรงนี้ปันยอดมาเจ๊เพน ตรงนี้
เจ๊เพ็ญได้แต้ม
เจ๊เพนได้แต้มครับ
3 เท่า เจ๊เพ็ญได้แต้ม
เล่นดีอะ เอาเจ้าคือไปลง โอ้ทีมแดง
3-4
มี ก็โรงเรียนนะ
เจ๊เพ็ญได้แต้ม
ตรงการด้วย หรือว่าปีหน้า ผ่านมาปะ
5-3 กำนันบุญธรรมได้แต้ม4-5เจเพนได้แต้ม6-4กำนันบุญธรรมได้แต้ม
รอบ8ทีมนะครับแพ้ตกรอบ คู่แรกนะครับ จะไล่ให้ชม อีก3คู่นะครับ รอบ8ทีม ผู้ชนะเข้าไป ในสู่รอบรองชนะเลิศนะครับรอบ4ทีมสุดท้าย
5-6กำนันบุญธรรมได้แต้ม
แม่สองรอง สองรอง1,000ตะก้อนก็ลูกกลมนั่นแหละ
6 เท่า
แต่นี่มันไม่ได้
เจเพนได้แต้ม
อันนี้เพิ่งฝึกหัดไงสองจะลอง
ส่วนแล้วก็6-7
6-7ครับ
เจเพนได้แต้ม
สองล้อสองล้อครับไม่มีต่อ น้องใหม่น้องใหม่
8-6
น้องใหม่ครับน้องใหม่สองรองอย่างเดียว
กำนันบุญธรรมได้แต้ม
เย็นมันต้องแรง
7-8
7-8ครับ
ดี เจ๊เพ็ญได้แต้ม
โอ้โหลูกนี้เสียเปาเช็คครับ ลูก ลงเส้นนะครับ ลงนิดเดียวก็ลงนะครับ
9-7กำนันบุญธรรมได้แต้ม
มือไม่มีครับมือไม่มีน้องใหม่ไม่แจกลองอย่างเดียว
8-9ดี กำนันบุญธรรมได้แต้ม
บล็อกดีครับลูกนี้แอดมิตะ
สองรองครับสองรอง สองรอง1,000ได้นะครับ เอาไหม
9 เท่า ออก กำนันบุญธรรมได้แต้ม
ไม่เอา สองรอง
19
เพราะว่าน้องใหม่ ต่อ3 2 รอง2,000
กำนันบุญธรรมได้แต้ม
สองรอง เอาไหมเอาไหม สองเหรอเอาไหมเอาไหม
9-11
เจ้าไม่เอา
เจ๊เพ็ญได้แต้ม
เจ้าไม่เอาสองรอง น้องใหม่นี่มันน้องใหม่น้องใหม่
11-10ดี
บล็อกดีครับโอ้โห
กำนันบุญธรรมได้แต้ม
วันนี้เราอยู่ที่ บ้านดงหลงนะครับ
10-12
เขาค้อเพชรบูรณ์นะครับชมการแข่งขันตะกร้อดงหลงครับครั้งที่3
กำนันบุญธรรมได้แต้ม
รอบ8ทีมคู่ที่1
นักกีฬายืนเส้นหลังครับ เปลี่ยนแดน
ชมกันครึ่งหลังนะครับ
เจเพนได้แต้ม 11-13 เจ๊เพ็ญได้แต้ม ประจำที่ พร้อม 13-12 เจ๊เพ็ญได้แต้ม13 เท่า กำนันบุญธรรมได้แต้ม นักกีฬาอยู่ในสนามครับ
ตัวนี้ เป็นรอบ 8 ทีมนะครับ 8 ทีมคู่แรกนะครับ
พอดีนักกีฬาบาดเจ็บแป๊บนึงนะครับ โอ้ย คู่ไหน
เข้าไปนะเจอกันเอง
เอาเหรอ
เจอคู่ที่สาม
เอาไปที่สองในสายสิ
หัวหน้าทีมครับ
ไปจับแล้วได้ที่สองอีกดิแล้วก็ไปจับอีกได้ที่สองอีก
อ๋องูกินหางทีแรกอะ
บอ มันจะไปจับ ที่หนึ่งกับที่สองนะจะ
พร้อม
เหรอ
ไปจับได้ที่สอง มันโมงูกินหาง
อ๋อ
14-13
เอาแค่ฟาวไปดิ
คู่ที่สามเอาบนได้เจอกันเอง
ดี
คู่ที่อะไรล่ะ
กำนันบุญธรรมได้แต้ม
เฮาเนี่ยเจอกันเอง
ฮะ
ดงลงเจอกันเองของเฮาอะฟังก่อนแม่ฟังนี้
ประจำที่
ของเฮาเนี่ยเจอกันเอง
เจอกำนันไหม
ทีมดงลงอะเจอกันเอง
อ๋อ
เออ
อ๋อนี่เจอกันเองโอเค
เออ
นึกว่าเขาเจอกันนี่
เจอทีมสีนะ
นึกว่ากับนี่มาเจอกำนันนี่เหรอ
เหรอ
โอเคครับได้สเปรย์ดีแล้วครับ
ประจำที่ครับ
โอ้มีสเปรย์ด้วยเหรอโอ้ขอบคุณครับ
13
ต้องเตรียมพร้อมครับ
15
คนจัดต้องเตรียมพร้อม โอ้สเปรย์
เจ๊เพนได้แต้ม
มีผลหรือเปล่าครับนักกีฬาบาดเจ็บ ยังไม่หายดีครับ
15-14
15-14ขึ้นนำ1คะแนน
ออก เจ๊เพนได้แต้ม
15 เท่าครับเกม25ไม่มีดิวนะครับ
15 เท่า
เอาละครับ
กำนันบุญธรรมได้แต้ม
ทีมไหนชนะมีเงินรางวัล 1,000 บาทนะครับเงินรางวัล ที่1 4,000นะครับ3ที่2 3,000 3 2 1นะครับ
16
ที่3ร่วม 1,000 บาท
15
16-15 ชมเกมกันต่อนะครับเจ้าต้อมลีโอเตะยอดโอ้ย
กำนันบุญธรรมได้แต้ม
ลูกนี้เคาะเบาๆครับแม่ มีหนักมีเบาครับ
15-17
ออกครับ
กำนันบุญธรรมได้แต้ม
เล่นดีครับปีหน้าสู้ไม่ได้แล้วนะครับ เด็กเพิ่งขึ้นมา 2-3 ปีนะครับเจ๊เพ็ญผักดอง พัฒนาขึ้นมาเยอะครับ
18-15 ดี เจ๊เพนได้แต้ม
นมเอาให้มันหาเลย เอาให้มันหาเลยหาเลย
16-18 กำนันบุญธรรมได้แต้ม ประจำที่19-16เสียตุกตะข่าย กำนันบุญธรรมได้แต้ม
อ่ะ
16-20
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเดี๋ยวเอาหน่อยเลย
ดี
อันนี้เลย
เจ๊เพนได้แต้ม
อันนี้เลย
ขอเสียงกองเชียร์เจ๊เพนหน่อยครับ ขอเสียงทีมกำนันบุญธรรมด้วยครับ
20-17เจ๊เพนได้แต้ม18-20ออก นายเก่งได้แต้ม ด้วยครับกำนันบุญธรรมได้แต้ม21-18 กำนันบุญธรรมได้แต้ม หยุดครับที่เป็นขอเวลานอก
ต่อเวลานอกสักครู่นะครับ
พร้อม
เอาละครับสู้กันต่อ
18-22
18-22 4 คะแนน เกม 25 นะครับกันใจหน่อย เตะซันแบ็กไกโอ้โหไม่ออก
เจ๊เพนได้แต้ม 22-19เจ๊เพ็ญได้แต้ม
เอาละครับต้อมลีโอบอกว่ากลัวไม่สูสีครับ ต้องให้เบียดขึ้นมา จะได้เร้าใจ
20-22
กำนันบุญธรรมขออีก3คะแนนยกสวยโอ้โห
เจ๊เพ็ญได้แต้ม
กั้นใจหน่อยครับกั้นใจหน่อย
หยุดครับ กำนันบุญธรรมขอเวลานอก
เขาเจอบักแฟงนะได้ปะ ได้ปะเขาเจอบักแฟงดิ
22-21
ตีกับไอ้นะไอ้เนี้ยผักเนี่ยไอ้
เจดองเจดองซีเจเพน
เจ๊เพ็ญได้แต้ม
เอาละครับเกมพลิกหรือเปล่าครับมาดูกันครับใครจะถึง25ก่อนกัน
22 เท่า
เอาละครับได้เป็นฝ่ายแล้วครับ ขอเต็มในแต้มเดียวครับเอาละครับ สวย โอ้โหตะ
เจ๊เพ็ญได้แต้ม
เอาใหม่ครับใหม่เอาใหม่เอาใหม่ พยายามแล้วครับ
22-23ลูกออก กำนันบุญธรรมได้แต้ม
กันใจน้อยอีก2ลูก
23 เท่า
เอาละครับ ใครจะได้24ออกแล้วโอ้โห
กำนันบุญธรรมได้แต้ม
เอาละครับอีกแต้มเดียวเกมเอา กันใจน้อยคิดว่าเหมือนนัดชิงครับ
อีกแต้มเดียวเกม 24-23 ดี เจ๊เพ็ญได้แต้ม
เอาละครับแต้มสุดท้าย แต้มสุดท้ายท้ายสุดนะครับ24 เท่าครับใครได้แต้มนี้เข้าสู่รอบ4ทีมสุดท้ายครับผม เสิร์ฟออกเสิร์ฟออกแน่นอน
พร้อม24 เท่า
โอ้
ออก
บอกแล้วว่าต้องเสิร์ฟออกโอ้โห
กำนันบุญธรรมได้แต้ม 25-24 เกม
เอาละครับเรียบร้อยครับคู่แรก
อยู่สนามครับ สรุปผลการแข่งขันกำนันบุญธรรมเอชนะด้วยคะแนน25 ต่อ
ไปชมบรรยากาศครับ
24 นักกีฬาสัมผัสมือครับ
ขอเสียงปรบมือให้นักกีฬาทั้งสองทีมครับ